ให้ภาพบรรยายนะคะ นี่คือแก่งกระเบาค่ะ เหมือนน้ำทะเลเลยนะคะ เหมือนน้ำทะเลเลย น้ำใสไหลสวยมากค่ะ น้ำใสไหลสวยมาก แล้วก็มีเสียงด้วยค่ะ ให้เสียงและภาพบรรยายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยเนาะ เห็นไหม น้ำไหลแรงมากนะลูก อย่าไปใกล้นะ อันตรายนะ เรา
ให้รูปให้หน่อยให้รูปให้หน่อยให้รูปให้หน่อย
ครับผม เราดูความสวยได้
ไปว่ามา
ไปนั่งด้วยกันไหมเด็กๆ หล่อมากครับ สองพี่น้องถ่ายรูปด้วยกัน โอ้โห อย่าไปใกล้นะครับ อยู่ห่างๆนะครับ โห สวยงามมากค่ะ
น้ำแรงมากเลย
อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้
น้ำแรงมากเลยอ่ะ
อ่า ตกลงไปแล้วอันตราย
ไปที่ไหนกันหนู
อ่า ชมดู ชมดูได้ แต่อย่าลงไปนะครับ
วันหลังถ้าพาลีมาน่ะ ดีจะเอาเบ็ดมาด้วย
โอ้ย ปลาที่ไหนจะมาอยู่ตรงน้ำ
ก็สู้เอ้ยมันอยู่ได้เนี่ย
ตรงน้ำไหลแรงมากเนี่ยมัน
มันจะมารอดักกินลูกปลาที่ที่มันว่ายสู้น้ำไม่ได้
มันไปอยู่ทางนูน
ใช่มันเนี่ยมันจะเข้ามาในมุมกับน้ำนู้นเนี่ย
สวยมาก น้ำไหลแรงมากนะคะ กระแสน้ำพัดแรงมากนะคะ เพราะว่า อย่าไปใกล้ตรงน้ำลูก อย่าไปใกล้ เหมือนคลื่นในทะเลเลยนะคะ เหมือนคลื่นในทะเลเลย อยู่ใต้พื้นน้ำตรงนี้ก็คือจะเป็นหินแบบนี้นะคะ
ผมนะผมเย็นมาก
แล้วเราจะกลับกล้องยังไงขอดูหน่อยสิเนี่ย กลับกล้องให้หน่อย กลับตรงไหน หรือว่าจะตรงนี้ป่ะ
ไม่ไม่ ยังทะเล อืม เก็บกล้องไม่ได้
อ่ะถ่ายให้ยาย ยายจะไปอยู่ฝั่งนี้ นาวาอย่าครับ อย่าไป
มานี่
เห็นไหมล่ะ อันตรายมาก
แรงมากเลย อืม เทียนอืม เออ
ครับมานี่มานี่มานี่ เซลฟี่ด้วยกันหน่อย ปิดคลิปนี้ด้วยเราสามคนนะคะ
เย
เย้
้